จักรยานยนต์จิตอาสาครับ บริการรับส่งฟรี ทำดีถวายแม่ของแผ่นดินนะครับ จ้ะ ทำความดีถวายแม่ของแผ่นดินนะคะเป็นวิดีโอเป็นวิดีโอ พวกเรากลุ่มสวัสดีครับกลุ่มมอไซค์จิตอาสานะครับ บริการรับส่งฟรีทำความดีถวายแม่ของแผ่นดินครับ ของพวกเราได้ในกลุ่มจักรยานยนต์จิตอาสานะครับ มาตามงานพระราชพิธีต่างๆครับ มาด้วยใจครับ ปะเปียกครับ กลุ่มจักรยานยนต์จิตอาสามาตั้งแต่งานพระราชพิธีพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ น้ำหลวงส่งฟรีครับ
ขยันจะมาจอดผมออกเลย
อ่า
สนามหลวงบริการส่งฟรีเลยครับ
สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พวกเรากลุ่มจักรยานยนต์และรถยนต์จิตอาสานะครับ บริการรับส่งฟรีรอบๆเกาะรัตนโกสินทร์ครับ ลานเจษฎาบดินทร์ ท้องสนามหลวง